สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาถ่ายหัวหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ มีสมาชิกเขาเจ้าเพิ่นเอาหมี่มาส่งพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ก็มีหลายสีหลายลายพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้สีใดลายใดก็สั่งมาได้คือเก่าล่ะพี่น้อง อยากได้แบบว่าสิย้อมหรือว่าแบบบ่ย้อมก็ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นด้ายซี่กวางพี่น้อง อยากได้ซี่กวาง อยากได้ด้ายซี่กวางก็ได้ หรือว่าอยากได้ด้ายประดิษฐ์ก็ได้คือกันพี่น้อง ส่วนมากเขาเจ้าสิสั่งด้ายประดิษฐ์ล่ะพี่น้อง ด้ายซี่กวางเพิ่นก็สั่ง ส่วนมากเพิ่นสิบ่ให้ย้อมพี่น้อง ด้ายซี่กวางเพิ่นสิไปย้อมเอง แล้วแต่ผู้ใดสิสั่งแบบใดดอกพี่น้อง เฮ็ดให้ได้หมดทุกสีทุกอย่างทุกลายคือเก่าล่ะพี่น้อง สั่งมาโลด อยากได้เอาไปจำหน่ายต่อ หรือว่าอยากได้เอาไปทอเองก็ได้พี่น้อง สั่งน้อยสั่งหลาย ยายรัตมัดหมี่ก็เฮ็ดให้ได้คือเก่าเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสนใจก็สั่งมาโลด 0655701227 ยายรัตมัดหมี่พี่น้อง สั่งมาโลด ผู้ใดอยากได้สีใดลายใดก็ได้ เฮาก็ย้อมให้ ซื้อไปแล้วก็ห่างคนเพิ่นก็สั่งว่าให้ย้อมให้แหน่ ก็ย้อมให้ เอาไปแล้วก็ไปแก้ฟางออก ก็ไปปั่นหลอดตำได้เลยพี่น้อง อยากได้สี่สอดหรือว่าอยากได้สองสอดก็สั่งแบบใดก็เฮ็ดให้ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ยายรัตมัดหมี่ก็เฮ็ดให้ได้หมดทุกสีทุกลายคือเก่าล่ะพี่น้อง สั่งมาโลด มีหลายอยู่ เฮ็ดมาเรื่อยๆก็จำหน่ายออกเรื่อยๆ เขาเจ้าเพิ่นก็มัดมาให้เรื่อยๆแหละพี่น้อง สั่งมาโลด มีหลายอยู่ ผลิตเรื่อยๆ มัดเรื่อยๆ จำหน่ายออกเรื่อยๆ พี่น้อง สั่งมาโลด ใครอยากได้ เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อลุนก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำคือเก่าแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ หวัดดีค่ะ